สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่มาเจอคลิปนี้นะคุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะเพราะว่าวันนี้ นกเปิดไพ่แรนดอมให้ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ สองไม้นะคะความรักที่คุณปรารถนาแล้วก็รอคอยกำลังจะ เข้ามาสู่ชีวิตคุณค่ะ สำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะพลังงานนี้ดึงดูดคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณกำลังจะได้เจอกับ คู่แท้นะคะโชคชะตากำลังจะจัดสรรคู่ที่ดีคนที่เป็นรักแท้ ความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจคุณนะคะคุณกำลังจะได้รับนะ เดี๋ยวเรามา เปิดไพ่กันเลยนะคะความรัก โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา ของคุณนะคะเป็นยังไงบ้างนะมา คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ เขาไม่กลัวเกรงต่ออุปสรรคใดๆ ในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เขาจะเป็นคนที่พังทลายกำแพงหัวใจของคุณได้อย่างแน่นอนนะ โอ้โห ตัวเพื่อนๆของเราเองเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เปิดใจยากนะคะเข้าถึงยาก หาคนถูกใจยากนะคะ แต่คนคนนี้ เขาจะทำให้คุณรักได้อย่างแน่นอนนะคะขึ้นไพ่สองถ้วยคุณกำลังจะเจอกับความรัก ที่ใช่ความรักที่ชัดเจนค่ะ คนคนนี้นะคะเป็นคนเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆหรือว่าอาจจะโดดเด่นไปในเรื่องของการเจรจาสื่อสารนะคะทำงานเกี่ยวกับ การตรวจตรานะคะหรือว่าทำงานด้าน การรักษาความยุติธรรมก็ได้นะคะคนคนนี้นะมีพลังงานของชาวราศีตุลค่ะทำงานไม่ตรงสายกับที่เรียนมาได้ด้วยนะคะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ความรักที่คุณจะได้เจอนะคะความรักที่จะเข้ามาเติมเต็มหัวใจคุณนะคะ มาเป็น คู่ชีวิต อยู่เคียงข้างคุณนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ย โอ้โหคนคนนี้เขาจะ ให้เกียรติคุณมากนะคะแล้วก็ ชื่นชมในตัวคุณเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณจะถูกเขารักนะคะดูแลเอาใจใส่แล้วก็เขาจะเห็นคุณค่าในตัวเรามากๆเลย เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารผ่านงานได้นะคะดูสิคะ โอ้โหคุณกำลังมีข่าวดีในเรื่องของความรัก ถ้าความรักครั้งนี้คุณมีการได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันแล้วอ่ะคุณก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะเนี่ยขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะความรักที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคง ความรักที่เขาทุ่มเทให้กับคุณทั้งหมดจริงๆนะคะ หมดหัวใจของเขาเลยนะ เขาจะรักคุณมากๆ แล้วก็ มอบแต่สิ่งดีๆให้กับคุณนะ คนคนนี้ถ้าคุณได้เจอนะ เอาจริงๆคุณจะรู้สึกเหมือน เป็นของขวัญในเรื่องของความรักสำหรับคุณเลยนะคะ เป็นความรักที่คุณรอมาตลอด เพราะว่าขึ้นไพ่สองไม้เมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นความรักที่คุณรอคอยอยากที่จะได้เจอนะ บางคนโสดมานานปี2ปีนะคะ แต่ตอนนี้นะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบกับความรักที่ใช่คนที่เขาจะเข้ามา ชัดเจนจริงจังกับคุณนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณขึ้นไพ่เดอะสตาร์ ความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้โหความรักดีๆยังมีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรู้สึกเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักมากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าคุณได้สัมผัส จากเขาจริงๆนะคะก่อนหน้านี้คุณก็อาจจะเชื่อนั่นแหละว่ารักแท้มีอยู่แต่คุณยังไม่ได้สัมผัสก็ได้นะตอนนี้คุณได้มา ประสบพบเจอจริงๆอะค่ะนะ ได้เรียนรู้ ตัวตนของเขานะคะได้เห็นการแสดงออกความรักที่เขามอบให้กับคุณเนี่ย คุณยิ่งรู้สึกศรัทธาแล้วก็เชื่อนะคะว่ารักแท้เนี่ย มีอยู่จริงๆเนาะ คนคนนี้อาจจะทำให้คุณ กลับมาเชื่อแล้วก็ศรัทธาในความรักได้นะคะสำหรับบางคนที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของรักแท้เลยอะ คุณจะเจอกันผ่านสังคมผ่านงานได้ด้วยนะคะผ่านเพื่อนนะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินได้ค่ะพฤษภกันมังกรหรือว่าเป็นชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคนที่เด็กกว่าคุณได้นะนี่ดูสิคะเนี่ยเขาจะมอบความรักที่แบบ ล้นใจให้กับคุณแล้วก็จะเป็นความรักที่ จริงใจบริสุทธิ์ความรักที่อ่อนโยนคนคนนี้เป็นคนที่ ทนุถนอมหัวใจคนรักมากๆเขาเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ เป็นคนที่แบบให้ความสำคัญในเรื่องของความรักแล้วก็ความรู้สึกซึ่งคุณจะได้รับทั้งหมดนะ ความรักที่จะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ความรักที่ใช่คนที่รอคอยคนที่จะเข้ามา เป็นครอบครัวกับคุณนะคะก็จะเข้ามาเร็วๆนี้นกรู้สึกว่าอย่างนั้นบางคนมีการได้พูดได้คุยกันแล้วแต่อาจจะอยู่ห่างไกลกันเนาะเขาจะมาแล้วนะคะคนคนนี้เขาจะไม่ช้าความสัมพันธ์นี้จะ ไม่ล่าช้าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเขาก็ต้องการที่จะครอบครองคุณเช่นกันคนคนนี้ เพราะว่าเขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณนะ คุณก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนเขาอยากที่จะครอบครองคุณ แล้วก็อยากที่จะดูแลคุณทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนไปเลยอะไรอย่างนี้ เขาพร้อมแล้วนะคะ นกว่าคนคนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะมีครอบครัว พร้อมกับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานะของเขานะคะ ความพร้อมอะไรต่างๆ พร้อมหมดแล้วนะคะ สถานะความรู้สึกต่อให้เขาเด็กเขาก็พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ ขึ้นไพ่ The Emperor นะคะ พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ มีไพ่ของชาวราศีกุมได้ด้วยนะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นเจ้าของธุรกิจได้นะ เป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการนะคะ คนคนนี้เหมือนเขาเข้ามาก็พร้อมที่จะปกป้องดูแลคุณอยู่แล้วนะคะ คุณอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกอบอุ่น มากๆ The Fool ค่ะ เป็นความรักในรูปแบบใหม่สำหรับคุณก็ได้นะคะ บางคนไม่เคยมีความสัมพันธ์แบบทางไกลนะคะ หรือมีความแตกต่างกัน อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะได้เจอในความสัมพันธ์นี้นะ The High Priestess นะคะ แล้วก็4เหรียญ เป็นความรักที่คุณรู้สึกได้นะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว คุณจะรู้สึกได้ว่า คุณสามารถที่จะรักเขาได้ คุณจะสัมผัสได้ถึง ความจริงใจของเขาดูสิคะ คุณและเขาอาจจะมีแบบ ความชอบไปในทิศทางเดียวกันนะคะ อาจจะชอบทำบุญ ชอบปฏิบัติ นะ ในบางท่านบางคนแล้วก็เนี่ยดูสิคะ ไพ่นักบวช ชายนักบวชหญิงขึ้นมานะคะ เป็นคู่รักทางด้านจิตวิญญาณได้นะ เป็นคนที่แบบ มีจิตระดับสูงนะคะ ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้นะ นกว่าคุณและเขามีความเหมาะสมกันใน หลายๆอย่าง คนที่แบบว่ากลัวที่จะรักนะคะ หวงแหนหัวใจตัวเอง คุณจะรู้สึกปลอดภัยที่จะรักคนคนนี้นะคะ นกมองว่าอย่างนั้นนะ ถ้าตามหน้าไพ่อะ8ถ้วยค่ะ คนที่อยู่ห่างไกลได้ด้วยนะคะ คนคนนี้7ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่เขาไม่กักความรู้สึกกับคุณเลยจริงๆนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาให้คุณหมดเลยนะ ความรู้สึกที่เขามีนะ หัวใจของเขานะ เขาให้คุณดูแล แล้วก็ รักษาเก็บเอาไว้ ขึ้นไพ่7ดาบขอขยายนะคะขึ้น3ดาบ นกมองว่า คุณหรือเขาก็เคยมี บาดแผลในใจ เคยผิดหวัง เคยเสียใจกับความรักมานะคะ แต่พอคุณและเขามาเจอกันเนี่ย มันมีความรู้สึก เหมือนเขาเข้ามา เปลี่ยนใจคุณน่ะ จากคนที่แบบว่าไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักหรือว่า ไม่ได้คิดที่จะสร้างครอบครัวอะไรก็ตามนะคะ คนคนนี้เข้ามาเปลี่ยนความรู้สึกคุณหรือเขาก็ได้นะคะ ที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าพลังงานของความเสียใจผิดหวังในความรักอะขึ้นมาเยอะนะ อาจจะเป็นทั้งเขาทั้งคุณก็ได้ที่เคยเจอกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องเลิกรากันไปนะคะ ไม่ได้คิดแล้วนะว่าจะมีใครอะไรอย่างนี้นะ แต่พอมาเจอกันนะคะ ความรู้สึกมัน ดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณและเขาเปลี่ยนความคิดอยากที่จะมีความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง จนไปถึงขั้นที่แบบสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ อาจจะหมายถึงการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะสำหรับไพ่ Temperance นะ ก็คือ คุณอาจจะเจอกันผ่านการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณก็ได้นะ ย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยหรือคนคนนี้ถ้าอยู่ห่างไกลจากคุณ เขาอาจจะอยากย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่กับคุณก็ได้นะ มาลงหลักปักฐานกับคุณนะคะเนี่ยขึ้นไพ่6ถ้วย เป็นพลังงานของ รักต่างวัยได้ด้วยนะคะ รักต่างวัยหรือเป็นรักที่ เคยทำบุญร่วมกันมานะ คนในอดีตชาติได้นะ ขึ้น6ถ้วยกับไพ่2ใบนี้นะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะเนี่ย7ถ้วยค่ะ เดวิล แน่นอน ถ้าคุณและเขามีตัวเลือก ถ้าคุณและเขามีตัวเลือก คุณและเขาจะเลือกกันและกัน เพราะว่ามีพลังงานแห่งการดึงดูด ที่สูงมากนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขึ้นไพ่4ไม้ มาแล้วแหละนะคะ คู่ชีวิตของคุณ คนที่คุณจะได้ลงหลักปักฐานนะคะ คนที่คุณจะได้ใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขาไปตลอด คู่ชีวิตนะคะ การมั่นหมายแต่งงาน คุณกำลังจะได้แต่งงานนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าไพ่อยากบอก อะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ อีกสัก5ใบนะ ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะ อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับความรักของเพื่อนๆบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นแบบไหนก็อ่านอย่างนั้นเลยเนาะ เราเปิดไพ่กันสดๆนะคะ สี่เหรียญนะคะ ห้าเหรียญขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune โอ้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ ไพ่บอกว่า เนี่ยคุณอาจจะโสดมานานนะคะ ในบางท่านบางคนน่ะไม่กล้าที่จะรักอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ ไม่กล้าที่จะเสี่ยงที่จะมีความรักครั้งใหม่ หรือบางคนก็ไม่ได้เจอคนที่ใช่เนาะก่อนหน้านี้นะคะ ไพ่บอกว่า โชคชะตากำลังจะจัดสรรนะคะ คู่ที่ดีความรักที่ดีให้กับคุณแล้วนะ ดูสิไพ่ใต้สำรับก็ดีมากเลยอะค่ะทุกคน นะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักครั้งใหม่ ความรักที่สดใส ความรักที่ดีต่อใจคุณกำลัง จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณกำลังจะได้รับนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใจเย็นๆนะ ไม่นานนี้แหละนะ คุณจะได้เจอแล้ว อาจจะช่วงกันยาหรือว่าอีก2เดือนนับจากนี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่พลังงานของคุณนะคะว่าคุณเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วหรือยังนะ ขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune เนี่ย เป็นพลังงานของโชคชะตา คุณไม่อยากที่จะเจอคุณก็อาจจะต้องเจอเขาอะไรอย่างนี้นะคะ ไพ่บอกว่า คนคนนี้จะเป็นคนที่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะ สุขจะทุกข์นะคะ เขาจะไม่ทอดทิ้งคุณ แล้วก็เขาจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้ด้วย เป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดีนะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย อาจจะไม่เกินปีนี้ก็ได้นะคะ ที่ความรักของคุณจะมีการพัฒนามากขึ้น ไปในทิศทางที่มั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ขอให้พลังงานดีๆ เกิดขึ้นจริงกับคุณโดยเร็ววันนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนค่ะ สุขสมหวังนะคะ มีความรักที่ดี ในชีวิตของคุณทุกๆคนเลยค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ